สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนค่ะ วิไลกับพาพี่น้องมาเที่ยวงานทอดเทียนเนาะค่ะเนาะของหมู่บ้าน คือหมู่บ้านหยังพี่น้องก็สิเห็นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ตอนนี้หมอลำกำลังยาวกำลังหาวกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ รับชมความม่วนสนโสเฮอแซ่เนาะพี่น้องค่ะ
คณะสารพันยะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าสารพันกลองยาวนะครับกลองยาวทุกๆทีมเตรียมตัวนะครับเอาตะคนเด้ออย่าหอบกองมาเด้
พ่อแม่พี่น้องค่ะตอนนี้ กลุ่มสาวสารพันยะเพิ่นกำลังจะถ่ายรูปร่วมกันเนาะค่ะเนาะ
อันมันหลายย่านมันแออัด
หลังจากนี้หลังจากที่เพิ่นถ่ายรูปร่วมกันแล้วเนาะพี่น้องค่ะ
เอาหนึ่ง
เพิ่นก็สิเป็นการแข่งสารพันเนาะค่ะพี่น้อง
สอง สาม
การแข่งร้องสารพันกับการแข่งกลองยาวเนาะพี่น้องค่ะ
หนึ่ง
ทางอีสานบ้านเฮาเป็นบุญทอดเทียนเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้า
สอง สาม หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ